ไม่ใช่
เอาอหย่างไทย
เปิดกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับมื้อนี้พาทีมงาน
สวัสดีค่ะ
เข้าป่าคือเก่าครับ
เก๋ไก่สไลเดอร์
สวัสดีครับ
มื้อนี้มื้อนี้มารถจ้าอมครับ
ค่ะ ว่างามบักจ้าหาเห็ดหวานค่ะ
พี่บี พี่บีบ่ได้มาครับมื้อนี้พี่บีไปเตะบอลครับมื้ออื่นเช้า ก็พาทีมงานมาฮอดแล้วครับ ลมวีวีอยู่นี่อย่าตกเด้อฝนเลย
ให้มาขึ้นยังกระตกยังกระหยุดอยู่
ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกันครับ เข้าไป เบิ่ง
สามบาท
ในป่าพร้อมกันครับนี่คันหนึ่งครับ มาฮอดก่อนครับ มาแต่เว้นแล้วครับรถ บ้านเดียวกันนี่แหละครับ มาแต่เว้นแล้ว
ถามพาเกตเลี้ยวหน่อย
เดี๋ยว
บาดทองเป็นจังไดเฮ้ย
ขออนุญาตเตรียมของแป๊บหนึ่งครับ
กินแมงเมาติเท่า
เดี๋ยวเขาไปพอกันอยู่ในป่าว่าจิหมานบ่นะครับผมมื้อนี้ จะไปรับชมเมืองน้ำกันครับ ไปครับพี่น้องนี่ก็ทีมงานก็เตรียมตัว ครบเบิดแล้วครับพูนเขาป่ากันเบิดแล้วครับเหลือผมผู้เดียวอยู่หลังหมู่ ก็เดี๋ยวจิ ย่างตามไปนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้ว่าจิหมานบ่ครับเดี๋ยวดอกแรกจะเป็นไงครับ ไปลุ้นน้ำกันครับผม ไปครับ นี่ครับพี่น้องอืมหมานแล้วครับเอาหมานแล้วครับนี่ครับ ดอกแรกครับ ย่างมาตำแล้วครับดอกแรกครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง อืมดอกผมครับกำลังงามๆครับผม มึงครับนี่ ผมมีกิ่งกือครับ โอ้โหสุดยอด โอเคครับ ดอกแรกแหกมันไปมันมันเด้อเดือดหมูเขาตา โอ้นี่ นี่ดอกนึงครับพี่น้องนั่นแยกไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม อยู่ใกล้กันตัวนี้ โอ้ นี่บ่ นี่ครับพี่น้องดอกที่สองครับอยู่ใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวจะวนหาเบิ่งครับว่าจะมีอีกบ่นะครับผม ไปครับหมานแล้วเอาหมานแล้วครับ ได้หมานแล้ว ครับน้องยังไม่ดอกลง บานครับอยู่ในอุ้ม โอ้นี่ครับ อยู่หมอนไม้ครับไม่ได้อยู่ใกล้กัน ก็สองดอกแรกนะครับ มาพักหนึ่งเห็นดอกบานครับ ครับ หาหมูนี่ครับ โอ้ยาตาเขาอยู่ตัวนี้ ครับพี่น้องดอกนึงกำลัง งะจากขี้ดิน เมื่อกี้ก็เจอ น่าจะเป็นบ้านเดียวกันครับยังสวนทางกัน อีกกลุ่มหนึ่งครับเกือบสิบคนพอครับ ก็เป็นหยังครับคนมักหาน้ำกัน อาชีพเดียวกัน มันไผมันมันคือว่าแหละครับ บ่มี ไป หูหรอกครับว่าเห็ดมันเกิดไสอยู่ไส ย่างไปน้ำกันกับผู้ใดมานกับผู้นั้นก็พอครับ ไปครับเบิ่งกันอีกยาวๆมันจะพอเห็ดอีกบ่ อืมครับพี่น้อง เห็ด ไข่ขาว ย่างวนตุนโดนกำลังกินดอกหนึ่ง โอ้ดอกหนึ่งครับ เห็นไหมครับผมขาวๆ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่งโอ้ หมูหอยกินจนจะเบิดเหรอ สองดอกครับ ไป มันมัน นี่ครับมีแต่ไข่ขาว อืมครับพี่น้องยังว่าเจอเห็ดขอนขอนอย่างวะ ขอนจิก ขอน มันจะเป็นขอนจิกครับพี่น้องนี่ต้น นี่ครับโอ้อย่างงามเลยครับ เดี๋ยวจะเก็บไปให้หมูเบิ่งครับว่ามันจะกินได้บ่ครับ เก็บไปให้ทีมงานเบิ่งกัน จะกินได้บ่ ย่างหลาย อืม อืมเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปเบิ่ง ว่าจะกินได้บ่ครับ เดี๋ยวไปถามเขาเบิ่งกัน ครับพี่น้อง โอ้หลงป่าอีกแล้วครับมื้อนี้ ผมหลง จำทิศทางบ่ได้ เป็นชั่วโมงครับ จักบุกมาทางใดดูบ่เคยมาเที่ยครับทางนี้ โอ้ทีมงานกำลังหาทางออกผมก็ย่าง มืดตึ๊บเลยสาวไปทั่วเลยบัดนี้ จำหยังก็บ่ได้ บ่คุ้นทางครับเพราะว่าบ่เคยมาทางนี้เลยครับ เดี๋ยวหาทาง หาทางออกก่อนครับ โอ้เห็ดก็บ่ได้ หลงป่าอีกบัดนี้ จำทางบ่ได้ เดี๋ยวหาทางออก หาหม่อนจำได้ก่อนนะครับ เฮ้ย หลงป่าอีกแล้วพี่น้อง จะสิไปทางใดล่ะครับบัดนี้ ไปครับเดี๋ยวหาทางออกอีกก่อนครับว่า จำได้บ่เห็ดก็บ่เห็น โอ้ยนี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกตับมันเห็ดปวกยังดู หลงป่าก็ย่างพอเห็ดเนาะเก็บไปก่อน โอ้ยเกือบ อ้วงแล้วครับ ขาอ่อนแล้วไปครับ ครับพี่น้อง เห็ดใกล้เหลืองครับกำลังเกิด สองดอกครับ โอ้หลังจากหลงป่ามาครับสักพักหนึ่ง ย่างวนกลับไปเหมือนเก่าครับ กำลังมาเห็นเห็ดครับ ครับ เอาครับจำมองได้แล้วปะนี่ แกมันมันเข้าไป บ่ได้เลยน้องข้าแต่หลงอยู่ นี่ดอกครับ โอเคพี่น้อง อีกดอกนึง อยู่ใกล้กัน สามดอก ไปครับมาดิ มันมันไม่เริ่มไม่
เอางามอยู่
เบิ่งครับพี่น้องเอ็นเห็ดปอกฟ้านครับแต่ว่ากับบานเบิดแล้วครับเบิ่ง โอ้ ดอกใหญ่อยู่ครับผมพุ่นแนมไปเบิ่งครับ บานเบิดเลยครับพี่น้อง
ไปล็อกเขาได้อยู่
อืมพอได้ครับเดี๋ยว จัดการมึงครับมันเป็นไง
บานเลย
โอ้ยบานเบิดแล้ว
ไม่สูงเลย
ชิไหลเถอะเบิ่งครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าก็ พอได้อยู่ครับยังแข็งแรงอยู่เนาะ อันมันก็ โอ้ย
นี่
หืม
ใช่อยู่
ครับ โอ้ หอดบ้านก็จิรวยจิบ่ได้เฮ็ดเชื่อติ ได้ก็เอาละได้ละ รวยก็เฮ็ดเชื่อ ไว้กินปีหลัง
อย่างนี้เนาะ อย่างเขาซื้อมา
โอ้เลยมาแล้วมันพุ่นละมาหัวแถวนี้จำได้อยู่
ปักไว้แล้ว ค่อยๆก็ได้เขาบ่กินเขาโต ขึ้นตรงหน้าเลยนะ
โอ้ยมาหลดบ่ได้สิญาติ ครับ กองไว้นี่ล่ะ มันเน่าแล้วมันโรยแล้วเอาไปเฮ็ดเชื้อ
เรื่องมันภาพเดียวยังงาม
หลายบ่ล่ะ
นี่นะก็คุณกับมือเลย อ้าวนี่เด้ เห็ดตะไคร้ บานเต้เลย เขาเก็บเห็ดปวกบานอยู่ข้างหลังตัวหรอบ่
โอเค
มันมีตรงนี้ไง
พูดนะ ให้หนึ่งเอาแล้วคุณ ครับพี่น้องดอกบ่ค่อยงามครับ โรยไปละบานไปละ บ่เป็นหยัง เก็บไป นี่ครับพี่น้อง เบิ่งโอ้ มันบานเด้อ ครับ ครับผมนี่ครับ ไป
บานออกบานจ้อยบัดนี้
โอ้นี่ครับพี่น้องเสาเมยได้เห็ดบาน เห็ดบอกฟาน
เอ้า
นี่ดอกบานโรยแล้วครับมื้อเช้าก็สิ
มันต้องพกปลาเอาใส่ข้างกระเป๋าหน่อยไว้
โอ้ยไฟกูกูแสบตาเลยเหลี่ยมลาย
โรยแล้ววะ นี่ครับ ทีมงานจ้าเ
เจ๊
ยังเละ
สาเมยจ้าก็ได้หลายอยู่นี่
เอาถุงใส่ข้างกระเป๋าไว้มันสกปรก
ครับ
ให้เอากระตาหน่อยมากกับบ่ขึ้นกระตาน่ะ
พักเมื่อยครับ พักเที่ยง
เมื่อคืนเนี่ยพ่อเฮ็ดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
เพิ่มพลัง
ยังงงอยู่ของว่าเฮ็ดเฮ็ดตะไคร้ทั้งโลสองขีด
เมื่อคืนนี่
เอาอีหลีพ่อเป็นหมู่ได้หมู่สิบดอกก็มีแหม
ย่างกับพี่ผาสองคนเนาะ ได้เป็นหมู่
นี่ครับพี่น้องเห็นเห็ดจะปวกปวกตับ ดอกดอกโอ้ย ปุ่นดอกนี้ ดอก สองดอกครับปวกตับ โอ้ปุ่นอีกดอกนึงครับพี่น้อง นี่ดอกนึงเนาะสามดอก บานเนาะ อีกดอกนึง ครับนี่ นี่ดอกนึงครับ ดอกที่สาม มีป่ะ ดอกที่สี่ป่ะ สามดอก บานแล้ว เห็ดบานแท้นะ นี่ครับน้อง ครับผมสามดอกครับอยู่บริเวณเดียวกันครับ ไปครับสายตาไปต่อ อืมครับพี่น้องนี่ตะไคร้ตุ่มหนึ่งอู้นยำมาอุ้ยดอกสองดอก ดอกหนึ่งหน่อยๆกำลังขึ้น ครับ ดอก ดอกหนึ่งกำลัง งามครับ ไปดิโอ้หัก นี่ครับผม อีกดอกนึง สองดอก เห็ดตุ่มท่านเห็นหลายปานใดครับ ไป
สิ่งยังสิติดดอกงามแต่
อืม
นี่ผมก็ได้อยู่นี่หลงไป
ครับพี่น้อง
หลงไปก็บ้านเขาวังหนึ่ง
ออกมาฮอดรถแล้วครับมีผลงานครับมื้อนี้เบิ่งเห็ดปวกหน่อย
เอาขึ้นได้ใส่ถุงทายมันล่นติ
ดอกงาม
บัวนี่มันไอ้วิเสือครับ
บอกมันเอาไปเฮ็ดเชื่อ
ดอกกันนี่ครับ ก็ได้อยู่ครับผมบอกว่าบ่ได้ว่าเห็ดที่ไว้ก็ได้ดอกบานดอกนี้ครับ ออกมาครับพูนเพิ่นกำลังมาอีกคันหนึ่งครับกำลังมาฮอดป่า
สิขึ้นไปเรียงกระตากัน
นี่ครับพวกผมก็
ต้องเอาตัวใหญ่ลงไปเดี๋ยว
เก็บของแล้วครับ กลับบ้านกัน
ไอ้คามเจ้าลงมาก่อน
นี่ครับ
เขาจะขึ้นไปเรียงตะกร้าก่อน
เก็บ
คนหนึ่งขึ้นนาได้หนึ่ง
บัว
กลับบ้านกันครับ
ผู้ใดขึ้นมาก็ขึ้นว่า
เคยขึ้นกันได้ก็ขึ้นโลด
เออผู้ใดก็ขึ้นก็ขึ้นวัด
เฮ้ยบ่มี
นี่ครับ
บ่มีแนวคุ้ม
ก็หมานคือเอาแล้วครับ
เขาจะขึ้นข้างหลัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องดล ภูวดลครับผม หาอยู่หากินครับ
แล้วตะวันของเจ้า
หาเห็ดครับ
ตั้งดอกหน่อยไปอีก
ครับ โอเคครับ
อ่ะตัวนี้นะ
เดี๋ยว
ห่อห่อแม่
ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ โอ้ฮ้อน
วันนี้ผมลงไปกับบ้านเพิ่นเลยครับ
ก็
เอาเออเท่าอย่างเดียว
คลิปมื้อนี้ครับ
ก็ว่าเห็นไฟแมบแมบ
ไปมันลงไปฟังที่
ผมเลย
ก็ สิพากันเก็บของลงกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ